สาวๆ ตอนนี้ไมลี่เป็นบาร์บี้ตัวจริง ส่วนทิฟฟานี่ก็ดูเหมือนแบรดอย่างที่เรารู้กัน บาร์บี้เป็นสีชมพูทั้งตัว ส่วนแบรดเป็นสีดำทั้งตัวเลย มาเริ่มจากค็อกเทลกันเถอะ ว้าว ฉันมีส่วนผสมอร่อยๆมากมาย มิลค์เชคสีชมพู ส่วนฉันมีมิลค์เชคสีดำและของตกแต่งสีดำสุดยอด ฉันชอบสไตล์นี้ ไมลี่คิดอะไรได้เหรอ ฉันอยากลองชิมค็อกเทล มันดูสวยมาก และรสชาติก็ดีจังเลย ว้าว มาเริ่มจากนูเทลล่ากัน ต้องเปิดฝาก่อน เราเข้าสิอ๋ออีกนิดนึงนะ ฉันสามารถจัดการได้ บาร์บี้สามารถทำได้ทุกอย่าง ไม่อะ ฉันเปิดนูเทลล่าไม่ได้ งั้นก็ใช้เล็บที่แหลมคมของฉัน ทีนี้ใช้กระบอกฉีดยาดูดนูเทลล่า แล้วก็มาตกแต่งแก้วของเรากัน ใช่แล้ว สวยจังเลย ต่อไปเราจะใช้ glitter ที่กินได้ มันเปล่งประกายและก็งดงามมาก เป่าไปที่แก้ว ดีจัง ทีนี้เครื่องดื่มของฉันก็มีประกายสวยงาม น่ารักจังเลย ฮะ จากนั้นใช้พัดลมเป่าส่วนที่ไม่ต้องการออก ใช่แล้ว ตอนนี้ก็ยิ่งสวย โอ้ขอโทษนะทิฟฟานี่ เดี๋ยวฉันใช้พัดลมเคลียร์ก้อนเมฆ glitter ให้นะ ทันทัน อะไร ทำไมฉันเป็นสีชมพู ไมลี่ แบรสไม่ชอบสีชมพูนะ มันไม่ใช่สไตล์ของฉัน ฉันต้องแต่งหน้าใหม่ มันต้องสวย เฮ้ เฉียว เลิศมาก และเรียบร้อย ตอนนี้ฉันกลับมาสวยครั้งหนึ่ง เมื่อกี้สวยออก ตอนนี้น่ากลัว เฮ้ย ฉันไม่สนใจเธอหรอก มาเริ่มตกแต่งเครื่องดื่มของฉันกันดีกว่า เริ่มกันที่วิปครีม บีบวิปครีมลงไปบนเครื่องดื่ม สุดยอด ที่มันอร่อยมาก ทีนี้ก็มาตกแต่งด้วยโอริโอ และก็เพิ่มน้ำตาลสีดำ ลูกกวาดช็อกโกแลตและก็หลอด และมีเยลลี่ ขนม และ sprinkle ที่เข้ากันกับมิลค์เชคของฉันได้อย่างลงตัว ใช่แล้วดูมีเสน่ห์จริงๆ แทบจะรอไม่ไหวแน่ ทีนี้ก็ตาฉันบ้าง ตกแต่งด้วยมาการอง jelly bean และโรย sprinkle สีชมพู น่ารักจังเลย มันต้องอร่อยมากแน่นอน อยากจะลองแล้วล่ะ อร่อยเหลือเชื่อ ใช่ของฉันก็อร่อยเหมือนกัน ไอศครีมสีชมพู กลิ่นเหมือนสตรอเบอรี่ และของเธอล่ะทิฟฟานี่ ส่วนฉันมีไอศครีมสีดำดูสมบูรณ์แบบ ต้องลองซะแล้ว ชิมสักหน่อย โอ้ใช่เลย มันน่าทึ่งมาก อยากจะกินอีกสักช้อน มากกว่านี้ ไอศครีมทำไมถึงอร่อยขนาดนี้นะ อร่อยเกินบรรยาย แต่ว่าจู่ๆก็หนาว แต่ฉันอยากกินอีกช้อน ฉันจะไม่หยุดจนกว่ามันจะหมดเอ้ยมีบางอย่างแปลกๆกันแล้ว ฉันกำลังโดนแช่แข็ง แข็งซะแล้ว เอาออกไม่ได้ จริงเหรอทิฟฟานี่น่ากลัวจังเลย ต้องรีบช่วยเธอแล้ว ทำยังไงดีอะ โอ้ไอเดีย ใช่แล้ว ฉันจะใช้ไดร์เป่าผม มาทำให้เธออบอุ่นกันเถอะ เป็นไง ใช่ได้ผล หยุดนะไมลี่ พอแล้ว อุ่นแล้วล่ะ ปิดไดร์เป่าผมเถอะนะ ขอบคุณที่ช่วย โอ้ยผมฉันพังหมดเลยอะ ให้ยืมหวีนะ อาจจะช่วยได้ งั้นก็มาลองกัน ใส่หมวกไว้ดีกว่า ลองกับเธอสิไมลี่ แน่นอน แต่ฉันไม่อยากถูกแช่แข็งอะก็เลยมีไอเดียดีๆ มาอุ่นไอศครีมกันเถอะ ให้มันละลายไปเลย ไม่งั้นฉันคงแข็งตายแน่ ทีนี้ก็สามารถดื่มได้แล้ว มาลองกันเถอะ อร่อยจังเลย สุดยอด ไมลี่แบ่งฉันด้วยสินะ ฉันเป็นเพื่อนเธออะ ไม่ อะไร โอ้งั้นก็ได้ แต่เธอรู้อะไรไหม ฉันมีไอเดียดีๆเหมือนกัน มาแกล้งไมลี่กันเถอะ ถังขยะต้องมีแมลงสาบแน่นอน อ้ายเหม็นจังเลยอะโอ้นั่นไงแมลงสาบ ทีนี้ก็โยนใส่ไมลี่กันไปเลยไป เร็วเข้า อยากเห็นเธอจังเลยจะทำยังไง อะไรอะอะไรฮะนี่มันฝันร้ายชัดๆเลย มันคือแมลงสาบจริงๆ เอามันออกไปนะ สุดยอด ทีนี้ฉันสามารถดื่มน้ำของเธอได้แล้ว อร่อยจัง ว้าว มันคือเบอร์เกอร์สีชมพูหวานๆสุดยอด อยากลองแล้วล่ะ ทิฟฟานี่แล้วเธอได้อะไรอะ
Mamma mia!
ส่วนฉันมีเบอร์เกอร์และเบคอนแสนอร่อย เจ๋งจังเลย มันต้องอร่อยแน่ๆ ไมลี่ไม่ใช่สำหรับเธอนะ กินสีชมพูสุดเพี้ยนของเธอไปสิ เบอร์เกอร์ของฉันก็อร่อยเหมือนกันนะ จะลองเดี๋ยวนี้ เอาล่ะ อ๋อในนี้มีเยลลี่ด้วย สุดโปรดของฉันเลย อร่อยจุง ฉันชอบมากๆ ใช่แล้ว เฮ้ย ทำเป็นเวอร์ เบอร์เกอร์ของฉันอร่อยและก็ชุ่มฉ่ำมาก ใช่แล้ว นี่มันเหลือเชื่ออร่อยมากจริงๆ อะไรอะ ทิฟฟานี่เธอ ไม่ เธอกินได้อร่อยเกินไป แต่เบอร์เกอร์ของฉันก็อร่อยเหมือนกันนะ รู้แล้วว่าต้องทำยังไง ฉันจะถ่ายคลิปของเธอไว้ในขณะที่เธอกินมูมามนี่ แล้วทำไมต่อหน้ากล้องเธอถึงกินแบบสวยๆล่ะ เมื่อกี้ยังมูมามอยู่เลยอะ เธอดูอะไรที่ติดทั้งในคลิปแล้วก็รูปถ่าย ไม่ยุติธรรมอะ ทำยังไงดีเนี่ย อร่อยมาก ฉันมีความสุขจริง ไม่จริงนะไม่ยุติธรรม ทิฟฟานี่เธอทำได้ยังไงอะ ฉันแค่เป็นคนที่ถ่ายรูปขึ้นเกินไป โอ้เอาจริงเหรอ ไม่สำคัญหรอก ช่างเถอะ เอาล่ะ ทำอะไรต่อดีนะ ฉันต้องการซอสสตรอเบอรี่ มันจะยิ่งทำให้เบอร์เกอร์ของฉันยิ่งอร่อย บีบใส่ถ้วยซอส ทีนี้เราก็มากินมาการองกัน จิ้มซอส แล้วก็มาลองกันเถอะ อร่อยจังเลย เจ๋ง ฉันอยากกินช็อกโกแลตกับซอสสตรอเบอรี่ เยี่ยม ดีจังเลย ฉันชอบ อ๋อ แล้วถ้าเพิ่มซอสรสเผ็ดอย่างตาบาสโคลงในซอสสตรอเบอรี่ของไมลี่ล่ะจะเป็นยังไง สัก2-3หยดเท่านี้ก็พอแล้ว จุ่มอมยิ้มลงในซอสสตรอเบอรี่ ทีนี้ก็ลอง อร่อยอ๋อเผ็ดจังเลยอะปากฉันกำลังลุกเป็นไฟ ไม่ใช่ที่เบอร์เกอร์ของฉันนะ โอ้มันไหม้หรือเปล่า ไม่นะ โอ้แต่ว่ามันดียิ่งกว่าเดิมใส่ข้างในละลายไหลเยิ้ม มาลองกันเถอะ แบบนี้ยิ่งอร่อย อร่อยยิ่งกว่าเดิมซะอีก ขอบคุณนะทิฟฟานี่ที่ทำสิ่งนี้เพื่อฉัน ฉันรู้สึกเหมือนเป็นผู้ชนะเลย อรุณสวัสดิ์ได้เวลาตื่น ตัวเอกของเราสองคน มีหน้าตาที่คล้ายคลึงกันมาก แต่ว่าพวกเขาก็แตกต่าง สวัสดีทุกคน ฉันคือทายาทเศรษฐี ฉันชื่อเคท จะเอาหมีไปไหนอะ คุณหนูใส่รองเท้า งั้นก็ได้ ได้เวลาทำกิจวัตรตอนเช้าแล้ว ฉันไม่เป็นไร ฉันแค่สับสน ดูเหมือนจะนอนเยอะเกินไปอะแต่ไก่ของฉันปลุกฉันทุกๆเช้าเลยโถริชาร์ดอย่าโกรธนะ แกเป็นไก่ที่ดีที่สุดเลย ฉันรักแกที่สุด มานั่งนี่ก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะไปล้างหน้าล้างตาและเตรียมตัวไปโรงเรียน โอ้ห้องของฉันดูแย่มากเลย ตู้เสื้อผ้าก็มีเสียงดังเอียดอาด แถมผ้าห่มยังเป็นหนังสือพิมพ์ ฉันยากจน ฉันได้แต่ฝันถึงห้องสวยๆ ที่มีหมอนสีชมพู และก็ที่นอนนุ่มๆ โอ้เกิดอะไรขึ้น โอ้ริชาร์ด แกทำลายความฝันของฉัน ช่างเถอะ มาเริ่มวันแรกของเรากัน ฉันตื่นขึ้นมาก็สวยเลย แต่ว่ายังไงก็ต้องแปรงฟันนะ โอ้คุณหนูเคททำอะไรอยู่ครับ คุณหนูไม่ต้องแปรงฟันเองหรอกแต่ผมจะแปรงให้ แอนดี้แต่ฉันแปรงเองได้นะช่างเถอะงั้นก็ ทำไปฉันจะหวีผม ไม่ได้ครับสิ่งนี้ผมก็ต้องทำมันเป็นงานของผมคุณหนูเคทเฮ้ยชีวิตของฉันสมบูรณ์แบบเกินไปจะน่ารำคาญ ได้เวลากินอาหารเช้าแล้ว โอ้ฉันยังมีของเหลือจากเมื่อวานอยู่บ้าง กล้วย อีมันเน่ามาเป็นอาทิตย์แล้ว แล้วยังมีอะไรอีกบ้างเนี่ย มีแต่ขยะ นี่ก็ขยะ โอ้เขายังเชื่อหน่อยของเหลือจากแมคโดนัลล์สำหรับมื้อเช้า ว้าวในนี้มีเบอร์เกอร์อยู่ครึ่งหนึ่ง พอดีเลย ไม่เลว มีเวลาเล่นลูกโป่งแล้วสนุกจัง ดีอ่ะฉันชอบ อะไรเนี่ย คุณหนูเคทต้องกินอาหารเช้าตามเวลานะครับอย่ามัวแต่เล่น แล้วก็อาหารเช้าของคุณก็คือผมขอเสนอหอยนางรมสดๆกินให้อร่อยนะครับ เอ้ยถามจริงแอนดี้มันน่าขยะแขยงไม่อร่อยฉันไม่กินเอามันออกไป โอ้ผมเข้าใจแล้วเราต้องการซ่อมเดี๋ยวผมจะป้อนคุณเองอ้าปากครับ เฮ้ยก็ได้ อย่าแยง แอนดี้ฉันรู้สึกแย่จะอ้วกแล้วเดี๋ยวก่อนครับคุณหนูเคทกินเข้าไปให้โอกาสหอยนางรมอีกที สุดยอดคุณทำได้ แต่ตอนนี้ถึงเวลาเริ่มเรียนถึงแล้วเหรอก็ได้โอ้คุณครูของฉันสวัสดีค่ะพลิกไปหน้าที่35แล้วก็อ่านออกเสียงฉันรักการอ่านไม่ครับคุณหนูเคทเดี๋ยวผมช่วยจะพลิกหน้าเมื่อไหร่ให้บอกผม หวัดดีเพื่อนร่วมชั้นวันนี้พวกเขาเพี้ยนกว่าปกตินะ โอ้เจอแล้วปากกาของฉันฉันจะล้มอ่ะ พวกเขาเลื่อยเก้าอี้ของฉัน แนนซี่ลุกขึ้นก่อนเจ็บหรือเปล่าเนี่ย ขึ้นมานั่งก่อนนะเควินตินสตีฟครูจะเรียกผู้ปกครองมาพบอย่าแกล้งแนนซี่อีก สตีฟการแกล้งเมื่อกี้เจ๋งไปเลย น่าเบื่อจังเลย ฉันอยากเล่นกับเพื่อนๆบ้าง ถ้าเพียงแต่ฉันสามารถใช้เวลาหนึ่งวันเป็นเหมือนเด็กธรรมดาธรรมดาไม่ใช่ลูกเศรษฐีแบบนี้มันคงสนุกมากแน่ๆเลย เฮ้ย ตื่นค่ะคุณหนูเคท ดูที่กระดานอย่ามัวฝันกลางวัน ฉันไม่ชอบพีชคณิตเลยอะมันซับซ้อนมากๆอ๋อไม่นะแอนดี้อย่าแอนดี้ได้ยินไหมหยุดเดี๋ยวนี้นะนายรบกวนฉันฉันจะหนีออกจากบ้านและก็อย่าตามฉันมา แล้วใครจะถือกระเป๋าให้คุณหนู ครูสอนได้น่าสนใจแต่ว่าเขาทำให้ฉันง่วง ฉันอยากจะออกไปช้อปปิ้งเดี๋ยวนี้ เลือกเครื่องประดับสวยๆงามๆฉันจะเลือกเป็นสร้อยหินสีฟ้า มันเข้ากับฉันมาก สตีฟทำให้แนนซี่เลิกเพ้อกันเถอะนี่ตื่น นั่นไง โดนเข้าจังๆ มันคืออะไรกันเนี่ย เควนตินนายอีกแล้วนะ สตีฟเลิกยุ่งกับฉันสักทีทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง ฉันไม่อยู่แล้ว พวกผู้ชายโง่ ไม่มีใครเข้าใจฉันเลย เฮ้ยฉันโหยหาอิสรภาพ ไม่อยากอยู่ในกรงทองอีกแล้วโอ๊ย โอ้หัวฉัน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เธอดูเหมือนฉันมากเลย อะไร เธอเป็นใครอะทำไมเธอถึงเหมือนฉันขนาดนี้ นี่มันเจ๋งมาก เธอมีมงกุฎด้วยอะ สวยจัง ใช่ หมวกเธอก็เท่นะ เราเหมือนกันอย่างกับแกะเลย ฉันไม่รู้มาก่อนว่าฉันมีน้องสาวฝาแฝด ผมของเธอก็น่ารักจัง โอ้ขอบคุณนะ ฉันชื่อแนนซี่แล้วเธอล่ะ อะไรอยู่ในกระเป๋าเหรอ ฉันอยากรู้ ว้าว มันคือลูกบอล ฉันชื่อเคท ฉันอยากใช้ชีวิตแทนเธอ มาสลับกันนะ เธอไม่รังเกียจเป็นลูกสาวของมหาเศรษฐีใช่ไหม ฉันฝันถึงมันมาตลอดเลย แหวนสวยจัง งั้นฉันให้หมวกเธอนะ ขอบคุณ มันเท่จริงๆ ถอดมงกุฎออกก่อน และเปลี่ยนเป็นหมวก ฉันขอมอบมงกุฎให้เธอ จริงเหรอ ฉันดีใจจัง ฉันใฝ่ฝันที่จะเป็นเจ้าหญิงมาตลอดเลย และมันก็เหมาะกับฉันด้วย ตอนนี้เราสลับลุคกันแล้ว ฉันเป็นคนรวย แล้วเจอกันใหม่นะ อ๋อ ฉันจะลอง ในเมื่อฉันเป็นคนธรรมดา ฉันสามารถทำทุกอย่างที่วัยรุ่นทุกคนทำได้สนุกจัง ฉันอยากใช้ชีวิตแบบนี้ตลอดไปเลย และยังได้กินแมคโดนัลล์ด้วย เจ๋งอ่ะ ว้าว นี่มันอร่อยจังเลย ไปเล่นสเก็ตบอร์ดกันเถอะ ปกติพวกเขาไม่ยอมให้ฉันเล่นนะ เพราะมันอันตราย ตอนนี้ฉันคือเคทวัยรุ่นธรรมดาธรรมดา มีไก่เป็นสัตว์เลี้ยง และได้กินมันฝรั่งทอด อร่อย ไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ ดีจังเลย แต่ว่าฉันไม่ชอบชุดนี้ มีชุดอื่นไหมอะ ชุดนี้ฉันก็ไม่ชอบ มีอีกไหม สีแดงไม่เข้ากับฉันเลย เอามาอีก โอ้ นี่สิใช่เลย ฉันจะซื้อ ฮะ แอนดี้เร็วเข้า ฉันชอบชีวิตที่ร่ำรวยของฉันจัง ฉันรู้สึกเหมือนราชินีแห่งโลกใบนี้ แอนดี้นี่มันเจ๋งมากเลย ฉันชอบเป็นคนรวย ฉันอยากมีชีวิตแบบนี้ตลอดไป อยู่บนกองเงินกองทอง ฮะ และไม่ต้องคิดอะไร นี่สิความสุข เงินเต็มไปหมด มาลองแต่งหน้ากันเถอะ ฉันไม่เคยแต่งหน้ามาก่อน ว้าว สวยจัง ฉันชอบ ทีนี้ก็ไปร้องคาราโอเกะกัน สนุกจังเลย ปกติฉันร้องเพลงแต่ในห้องน้ำเท่านั้น ตอนนี้ฉันสามารถเป็นดาราได้ด้วย โหสนุกจังเลยสาวๆพวกเธอเจ๋งมากอยู่กับพวกเธอฉันมีความสุขจัง โอ้นึกออกแล้วฉันเตะบอลนะเธอรับ โอ้ได้เลยโอ้ลูกบอลรั่วแล้วอะดูเหมือนเธอจะเตะแรงเกินไป สาวๆบอลพังแล้วอะทำยังไงดี งั้น เรากลับบ้านก่อนนะบ๊ายบายสาวๆจะไปไหนอะพอไม่มีลูกบอลก็ไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนฉันแล้วฉันไม่มีเพื่อนอีกครั้งหนึ่ง หมีน้อยมาดูทีวีกันเถอะดูรายการตลกๆกันนะ โอ้สนุกจังเลยรายการโปรดเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะ นี่มันคืออะไรทำไมถึงปิดทีวีล่ะ
คุณหนูต้องทำการบ้านเรามีวิชาวรรณคดีคณิตและชีวะ
ไม่เอาแอนดี้ฉันไม่อยากเรียนนะ
และเรายังมีภาษาเยอรมันและก็สเปนด้วยนะครับคุณหนูต้องทำการบ้าน
ไม่มันไม่ควรเป็นแบบนี้สิ เป็นรายการที่เจ๋งมากเลยแต่ทำไมฉันไม่เคยดูมาก่อนนะเนี่ยใช่แล้วฉันมัวแต่ยุ่งอยู่กับการเรียนแต่ตอนนี้อ้าวเกิดอะไรขึ้นน่ะ ทีวีทำงานสิดูเหมือนมันจะเสียแล้ว โอเคเราต้องซ่อมมัน แต่ว่าฉันไม่เคยทำสิ่งนี้มาก่อนอ้าวหยุดนะโอ้ยแรงมาก ถึงเวลาอาหารเย็นแล้ว มันคืออะไรอะพิซซ่าเบอร์เกอร์หรือว่าเค้ก
นี่คือจานโปรดของคุณครับชีสขึ้นลา
เอ้ยเหม็นเป็นบ้าเลยฉันไม่เคยกินสิ่งนี้ฉันไม่อยากกินมันด้วยนี่มันแย่มาก กินแล้วยิ่งกว่าขยะเอามันออกไปนะฉันไม่กิน
คุณหนูต้องทำตามตารางถึงเวลาเข้านอนแล้ว
3 ทุ่มแล้วเหรอยังไม่ดึกเลยเอาละ มื้อเย็นของเราวันนี้เป็นอะไรนะ พร้อมแล้วค่ะ เฮ้ยมันคืออะไรอะขนมปังขึ้นราแต่ว่ามันกินไม่ได้นะและซอสมะเขือเทศอย่าแหยง มันดูแย่ ไม่น่ากินเลย และรสชาติก็ชวนจะอ้วก ไม่หอยนางรมยังอร่อยกว่าอีกอะแบบนี้ฉันจะไม่กินแล้ว ฮะแย่ นี่ฉันต้องทนหิวกันเหรอ ฉันยังไม่อยากนอนฉันอยากอ่านการ์ตูนมากกว่า
คุณเค้กผมเห็นนะว่าคุณไม่ได้นอน เอาไฟฉายและการ์ตูนมาครับ เข้านอนได้แล้ว
นี่มันแย่ที่สุดเลยเขาเอาการ์ตูนของฉันไป ฉันหิวไส้กริวและเตียงก็แย่มากฉันไม่ชอบที่นี่ฉันอยากกลับบ้านโอ้มีหมีอยู่ด้วยฮะไม่นะมันขาดแย่ที่สุดเลยฉันไม่ชอบชีวิตแบบนี้ โอ้มันคืออะไรอะมีบางอย่างกำลังหยดเพดานก็รั่ว พอแล้ว หยุดทีไม่ฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันจะไม่รำคาญแอนดี้ฉันไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้ ที่นี่ก็ดีนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ที่ของฉันน่ะ หวัดดีเคทเอาชีวิตของฉันขึ้นมาได้แล้ว เห็นด้วย ขอบคุณนะ ฉันคิดถึงมงกุฎจังเลย เสื้อผ้าสวยๆ ว้าว และเครื่องประดับ ฉันรู้สึกเต็มร้อยอีกครั้งหนึ่ง แนนซี่เป็นยังไงบ้าง ฮะ ฉันก็มีความสุข ฉันกลับมาแล้ว ฉันรู้ดีว่าชีวิตของฉันดีที่สุดและฉันไม่ต้องการชีวิตของคนอื่น เคทแล้วเจอกันนะ